สวัสดีครับ ผมกบนาครับ หลายๆคนอาจจะล่อเลขของพี่มุกตาอยู่นะครับเนาะ ซึ่งเราจุดธูปตั้งแต่วันพระครับเราจุดธูปวันพระเราก็เพิ่งส่งมาให้ผมนะครับ ผมก็รออยู่ นึกว่าแต่ว่าเพิ่นสิบ่ส่งวะ ซึ่งที่ว่าเพิ่นส่งเลขมาให้ผมสานี่ก็คือเพิ่นติดธุระครับแล้วก็เพิ่นยังสับสนเกี่ยวกับตัวเลขที่ว่าเพิ่นจุดอยู่ มันเป็นเลขที่ว่าแปลกครับเราก็เลยเราก็เลยงงว่างวดนี้ปู่เราสิให้โชคบ่หรือว่าสิให้โชคบ่เพราะว่าเลขธูปที่เราส่งมา มันแตกครับ แตกผ่าครึ่งผ่าครึ่งเลยครับผ่าครึ่งตั้งแต่ตัวแรกจนฮอดตัวสุดท้ายเลย มันก็เลยเป็นเลขครับไข่ครับค่าแล้วก็ผมอยากให้ทุกคนลองพิจารณาเบิ่งครับเลขธูปที่ว่าผมจะให้ทุกคนได้เบิ่งเนี่ย ผู้ใดเห็นเป็นเลขตัวใดก็ซื้อตัวนั้นก็ได้ครับซื้อแล้วก็ขอให้ออก เพราะว่าพี่มุกตาเราย้ำว่าเราก็บ่แน่ใจครับ ว่าเราเห็นเป็นตัวใด เพราะว่าเลขธูปมันผ่าครึ่งและก็มันกลายเป็นอีกเลขตัวหนึ่งตอนที่เราจุดนะคือมันผ่าตั้งแต่ตัวแรกครับมันผ่าตั้งแต่ตัวแรกลงมาเรื่อยๆเลย คือเราส่งมาให้ผมเนี่ยคือมันแตกทั้งสามตัว หรือว่างวดนี้จะแตกสามตัวอีกบ่อันนี้คือเลขธูปของพี่มุกตานะครับเนาะงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นได้เก้าแสนกว่าบาทเบ็ดเบ็ดเซ็ตนะคือ ผมถามเพิ่นอีกรอบนึงมื้อนี้แหละจะรู้ว่าพี่ได้เท่าไหร่นะครับเบ็ดเซ็ตเนี่ยเพิ่นได้ล้านกว่าบาทครับ เพราะว่าเพิ่นซื้อผ่านผ่านไอ้อิเล็กทรอนิกส์พันหนึ่งมันได้บาทละเก้าร้อยได้เก้าแสนแต่ว่าแบบข้างล่างเพิ่นก็ได้อีกก็รวมเบ็ดเสร็จเพิ่นก็ได้ล้านกว่าบาทครับ นี่เป็นถือว่าเป็นไอถือว่าเพิ่นโชคดีที่สุดในรอบในรอบที่ว่าเพิ่นซื้อเลขมาครับที่ว่าได้หลายสุดและก็ได้แบบตรงๆนะครับนี่คือเลขธูปสี่ศูนย์ห้าเพิ่นก็ได้สี่ศูนย์ห้าตรงเลยงวดที่ผ่านมาเนาะสี่ศูนย์ห้ามันชัดแจ๋วครับชัดแจ๋วเลยโดยที่ว่าบ่ต้องไปตีบ่ต้องไปกลับบ่ต้องไปแปรเราก็เลยซื้อแค่ตรงๆและแค่ไปตัดตัดเล่นแต่ว่างวดนี้ครับมันมีปัญหามันมีปัญหามากเลยก็เพราะว่าเลขธูปมันแตกเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเบิ่งเลยเลยกันครับว่าเลขธูปมันเป็นลักษณะจังไดเราบอกว่าแล้วแต่ว่าผู้ใดสิไปพิจารณานะครับว่าจะเห็นเป็นตัวไหนเราก็การันตีบ่ได้ว่าเราจะซื้อตัวใดว่าเราเห็นตัวใดแต่เราก็จะเขียนเขียนเลขที่ว่าเราเห็นเด้อเราจะบอกว่าเราเราเห็นตัวใดแน่เราจะเขียนนะเขียนให้เลขธูปให้ทุกคนเบิ่งนะครับ เลขธูปที่ทุกคนเห็น ตอนหน้านี่ครับนี่คือเลขธูปวันพระ ที่พี่มุกตาจุดวันที่ยี่สิบแปดครับ ได้เลขตัวนี้แหละ นี่แหละคือเหตุผลที่เราบอกว่า แตกตั้งแต่เลขหนึ่งจนฮอด ตัวแรกจนฮอดตัวสุดท้าย เราก็เลยบ่ฮู้ว่าสิตีเป็นเลขใด ถ้าหากว่าผู้ใดเห็นเป็นเลขใดชัดๆก็ลอง พิจารณาเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งว่าเป็นเลขที่ตาเฮามักบ่ ผม ตอนผมเล็งอยู่ตอนผมแนมอยู่ครับผมก็ยังบ่มั่นใจเลยว่าเอาสรุปว่าเป็นเลขอีหยังกันแน่ เพราะว่าถ้าหากว่าบ่แตกตาเฮาจะแนมได้ตรงๆครับเป็นเลขแค่หางเดียว แต่ว่าตัวนี้คือเลขมันแตกมันเป็นเลขผ่าครึ่งเลย มันก็เลยกลายเป็น แนมได้หลายมุมมองใช่ไหมครับ หรือว่าหลวงปู่เราจะให้เลขตัวนี้เลยบ่ เลขธูปตัวนี้คือเรา เราจุดนี่คือ เราขอกับหลวงปู่สวงนะครับ งวดเมื่อกี้สี่ศูนย์ห้าเราขอกับหลวงปู่สวง งวดนี้เราก็ขอกับหลวงปู่สวงเหมือนเดิมแต่ว่าแตกกลางเลย หรือว่างวดนี้จะแตกสามตัวอีกบ่ปู่ เออครับลืมผมลืมบอก อ่าเลขธูปของเราที่เราจุดวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะหลังจากเลขออกเลยเราจุดได้สามเจ็ดสอง อันนั้นคือ ต่องวดเลยจุดครั้งแรกคือสามเจ็ดสอง ซึ่งดอกที่สองเราจุดมันก็ยังมี มีเจ็ด นะครับ ก็ยังมีเจ็ดอีกอยู่ก็ยังมีสามอีกอยู่ แปลกมากเลยครับ เลข เลขของพี่มุกตาที่เราตีนะครับเด้อ เราตีตัวแรก เราตีตัวแรกคือศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ด อันนี้คือเราตีตัวแรกเด้ เราตี ตัวที่สองที่ว่าเราแนมเห็นก็คือ ศูนย์แปดเจ็ด เพราะว่าเลขสามมันยักษ์ครับ มันก็เลยคล้ายๆว่าเป็นเลขแปดแนมไกลๆครับเหมือนเลขแปดแล้วก็เลยตีศูนย์แปดเจ็ดหางที่สอง หางที่สามเราก็แนมมันไกลๆครับ มันจะเหมือนกับเลขแปดหรือจะเหมือนกับเลขเก้าแล้ววะ เราก็เลย ตีอีกหางหนึ่งคือศูนย์เก้าเจ็ด อีกตัวหนึ่ง ที่ว่าพี่มุกตาเราเห็นเหมือนกัน ตัวแรกครับ ตัวแรก มันหัวมันคือเลขศูนย์แล้วก็มันแตกยาวมาครับแตกยาวมาเหมือนเป็นหางเหมือนเป็นเหมือนเป็นเลขเก้า แล้วก็เลยใส่อีกตัวหนึ่งคือเป็นเก้าสามเจ็ด เก้าสามเจ็ด นี่คือ เลขธูปของพี่มุกตาพระสอง ขอกับหลวงปู่สวง งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้สี่ศูนย์ห้าตรงๆครับบ่ต้องแปรบ่ต้องกลับออกตรงๆงวดนี้ครับ เราให้ตรงๆอีกก็ได้ครับเราให้แตกสามตัวแตกจริงๆครับแตกตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายแตกจริงๆครับ แต่หากว่าผู้ใดแนมเห็นเป็นตัวใดกันลองไปพิจารณาครับพี่มุกตาแล้วก็ยังงงอยู่ว่า จะส่งให้ น้องกบอยู่บ่ล่ะวะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวให้ ทุกคนมันไปพิจารณาเอาว่าเพิ่นจะเห็นเป็นเลขตัวใด เพื่อ หลายๆคนเห็น เห็นบ่คือกันอาจจะไปซื้อตัวนั้นอาจจะถือก็ได้ เราก็ต้องขอโทษขออภัยครับเพราะว่าเราก็บ่ฮู้ว่าเราเห็นเลขตัวใดแต่เราก็เห็นตามที่ว่า เราบอกนะครับ นั่นแหละคือเลขของพี่มุกตาพระสองนะครับ เลขตัวใดก็สร้างครับที่ว่าทุกคนเห็นน่ะไปซื้อก็ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่ง หรือว่าสามตัวท้ายถึงง่ายๆครับพอได้มีเงินมีทองใส่ เพราะว่าช่วงนี้ลำบากอะไรครับบ่ว่าแต่ไผครับ ลำบากจริงๆ ตอนนี้ที่ที่ผมบอกอยู่นี่ก็ ดึกละ เกือบเที่ยงคืนละ เบิ่งตาครับตาเริ่ม แดงๆบ่เป็นง่วงเลย รู้สึกว่าช่วงนี้ ใส่สายตาหลายครับ รู้สึกว่าสี ตาแดงๆ อีกอย่างหนึ่งกับพักผ่อนบ่ค่อยเพียงพอ อันนี้สรุปว่าเลขของพี่มุกตาเนาะครับเนาะพระแรก พระแรกคือสามเจ็ดสอง ชัดชัดเจนเลยครับสามเจ็ดสองแต่อย่าลืมครับอาจจะเป็นสามหนึ่งสองก็ได้ พระที่สอง แนมไปได้มากกับเหมือนสามเหมือนกับสองสามเจ็ดคล้ายๆกันเลยครับ แต่ว่าพี่มุกตาเราตีเด้อเราตีจากเลขทูปครับตรงที่ว่าแล้วแนมเห็นคือ ศูนย์สามเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็ เก้าสามเจ็ด แล้วก็เราจะมีฝันอีกฝันหนึ่งครับที่เราฝันว่าเลขออก รางวัลที่หนึ่งคือสามเจ็ดสองนะครับ นั่นนะคือคือความฝันเราแต่ว่าในฝันคือเราเราไปซื้อสามตัว แต่ดินคือเราไปซื้อตัวละสองร้อย นั่นแหละคือคือเรางงครับนั่นนั่นคือความฝันเรา ผู้ใดที่เบิ่งก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเพราะว่าเลขธูปมันแตกเราก็เลย แนมแนมแนมบ่ชัดเจนเราก็เลยเขียนมาให้ตามที่ว่าเพิ่นเห็น ก็นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งไว้เพื่อเปรียบเทียบเอาไว้เป็นแนวทางครับแต่หากว่าบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่แต่ก็เบิ่งไว้พอลุ้นครับไว้เพื่อเปรียบเทียบ สำหรับคลิปนี้ เลขของพี่มุกตาอาจจะถือสามตัวตรงๆคืองวดที่ผ่านมาก็ได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับให้ทุกท่านถือหวยถือลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมหกห้า พอได้มีเงินทองใส่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ